ในเมืองมันตรกาลมีท้าวศักดาผู้เมตตาใจดี และพระยาลุนคำผู้โลภมาก ความดีและความโลภปะทะกัน สร้างเรื่องราวที่สะท้อนใจคนทั้งเมือง เตรียมพบกับตำนานบทนี้ได้เลย สวัสดีครับ คุณอยู่กับ JUSTGKUN ช่องเล่าไปเรื่อย เมื่อยก็พักฟัง ณ เมืองมันตรการ ในอดีตการอันไกลโพ้น มีเมืองที่รุ่งเรืองด้วยความสงบสุขและธรรมะ ท้าวศักดาผู้เมตตาเป็นผู้นำเมืองด้วยปัญญาและเมตตาธรรม ทุกคนในเมืองรักและเคารพท่าน เพราะท่านไม่เคยทอดทิ้งใคร แม้จะเป็นศัตรู ท่านสอนให้ทุกคนใช้ชีวิตด้วยความรักและความดี แต่ทว่า ภายในเมืองเดียวกันนี้ มีอีกหนึ่งผู้ปกครองนามว่าพระยาลุนคำ เจ้าผู้มีจิตใจโลภโมโทสันเต็มเปี่ยม พระยาลุนคำมิได้ใส่ใจความสุขของประชาชน หากแต่สนใจแต่การเพิ่มพูนอำนาจและทรัพย์สมบัติของตนเองเพียงอย่างเดียว พระยาลุนคำได้ส่งไพร่พลออกไปกวาดล้างหมู่บ้านใกล้เคียง เพื่อชิงทรัพย์สินและทรัพยากรทั้งหมดนำมาสะสมไว้ในวังของตนเองอย่างไม่รู้จักพอ ท้าวศักดาเห็นความทุกข์ของประชาชนและความโลภของพระยาลุนคำจึงออกมาตักเตือนอย่างเมตตา ลุนคำเอ๋ย ความโลภนั้นมิได้นำมาซึ่งความสุขใจ หากแต่เป็นดั่งไฟเผาล้างทุกสิ่ง แม้เจ้าจะมีมากมายก็ยากที่จะสงบใจได้ แต่พระยาลุนคำกลับได้ยินดังนั้นเพียงด้วยหูมิใช่ด้วยใจ เขาทำเพียงสั่งให้ทหารยึดทรัพย์สินเพิ่มอีก และสั่งให้จับกุมผู้ที่ต่อต้านทั้งหมด เรื่องราวเริ่มลุกลามเป็นความขัดแย้งระหว่างสองอำนาจ อำนาจแห่งความเมตตาของท้าวศักดา กับอำนาจแห่งความโลภของพระยาลุนคำ ชาวเมืองต้องตกอยู่ในความทุกข์ยาก ถูกแบ่งแยก ฝ่ายหนึ่งหวังให้ท้าวศักดานำทางสันติภาพ อีกฝ่ายหลงไหลในคำมั่นสัญญาของพระยาลุนคำเรื่องความมั่งคั่งและอำนาจ จนวันหนึ่งท้าวศักดาตัดสินใจออกเดินทางขึ้นยอดเขาพระยายักษ์ เพื่อขอพรจากเทพเจ้าแห่งความเมตตา ข้าอยากให้เมืองนี้สงบสุข มีความรักและสามัคคี ท้าวศักดาอธิษฐาน เทพเจ้าแห่งความเมตตาตรัสว่า ถ้าใจเจ้าสะอาดจริง เมตตาจะเป็นเกราะป้องกันชั้นดี ให้ความรักนำทางสู้ความมืดมน ท้าวศักดากลับลงมาพร้อมความสงบเย็นที่เปล่งประกาย ชาวเมืองเริ่มมีความหวัง เมื่อพระยาลุนคำเห็นพลังนี้ ความโลภของเขาค่อยๆ เปลี่ยนเป็นความหวาดกลัว แต่แทนที่จะเปลี่ยนใจ เขากลับยิ่งรุนแรงขึ้น เพื่อหวังจะทำลายเมตตานั้น ในที่สุด พระยาลุนคำต้องประสบกับผลกรรมแห่งความโลภ ทรัพย์สมบัติที่เขาสะสมมากลายเป็นแค่ฝุ่นละออง เมื่อถูกไฟแห่งความเมตตาของท้าวศักดา และประชาชนรวมพลังกันลุกไหม้ พระยาลุนคำถูกจับได้เป็นศัตรูของความสุขและความสงบ ท้าวศักดาไม่โกรธเขากลับยื่นมือออกไปด้วยเมตตา จงกลับใจเสียเถิด แล้วเมืองนี้จะยินดีต้อนรับเจ้าใหม่ เรื่องราวของท้าวศักดาผู้เมตตา และพระยาลุนคำผู้โลภมาก จึงไม่ใช่แค่ตำนาน แต่มันเป็นบทเรียนสอนใจว่า ความเมตตาและความรักจะชนะความโลภและความเห็นแก่ตัวเสมอ และนี่คือเรื่องราวของเมืองมันตรกาล ที่จะยังคงอยู่ในหัวใจของทุกคนที่เชื่อในพลังแห่งความดี